สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ โกอุ๊นางเพ็ญ วันนี้นางเพ็ญเป็นตากล้องนะครับ อยู่หลังกล้อง นางเพ็ญทำกับข้าวเมนูสองสามอย่าง ไข่เจียวครับ มีไข่เจียว มีต้มปลานิล ต้มเชียงโถใส่น้ำปลาร้าครับ ชนเลยดิ ใช้ได้ <coughs> นี่ครับ <coughs> ผัดเผ็ดหมูครับ ผัดเผ็ดหมู ถั่วยาว <coughs> หายมลักบน มา ราดข้าวเลยครับ นี่ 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 ผักหน่อครับ ไข่นี่ ยอดเทียม นี่ ใบบัวบกครับ ลองชิมเลยดิ ฝีมือนางเพ็ญ คำโตๆ ครับ ตักไม่ไกลติด นี่ ดูยอดเทียมเลยครับ ใบบัวบกครับ ชิมไข่เจียวมั้ง เลยครับนี่ ไข่เจียวนางเพ็ญทอดมา ไข่เจียวกับผัดเผ็ด ข้าวหนังครก มาเลยต้ม กลางครับ ซดน้ำดิ ผัดเผ็ดตะกำกันดิ อร่อยครับ เชิญนางเพ็ญมากินด้วยครับ มา มา นางเพ็ญ มา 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 มาครับ นางเพ็ญ ข้าวกล้องครับ กินเลยครับ
สวัสดีค่ะ
มา
มาค่ะ มากินข้าวกันเลย
ยอดเทียมของกรอบนางเพ็ญครับ
กินข้าวค่ะ กินข้าว กินข้าวบรรยากาศมืดฝน
นายโยว่าได้เขาหลักปลามาเตรียมตัวดิ
เตรียมตัวร่ำค่ะ นายโยว่าเราเรียกเตรียมตัวร่ำค่ะทุกคน เรือปลามาก ฝนนาตกแล้ว
ไม่กว้างเลยอะ นี่ครับ จานนาวิ
ว่าหมอตัว
บบอกก็ยังนะ บบอกครับ
ว่าค่ะ
น้องเพ็ญว่าก่อนกินข้าว ว่าอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าก่อนดีกว่า ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เหนื่อย กินก่อน
กินก่อนค่ะ หัวเช้า เนี่ยไข่เจียว ขอบคุณค่ะ ตาวานะ
พอไม่เคยจะเดียวหลักหลาย
มีความเกลือ
นางเพ็ญเตรียมตัวเลย รำ <coughs> หน้าเรือปลา วันนี้เรือปลาลากข้ามทางบางหมู ไข่ กลาง อร่อยครับ ผักนอกเป็นชาๆ เลย
เตรียม
เป็นชาเลยผักนอก เจียมนี่ใบบัวบก
ไปตักผักมันไม่เป็น แรงมือตักข้าวมาแล้ว ข้าวห้า
มือจังแล้ว <coughs> นะ เป็นได้อ่านแล้วฝนตก แต่ต้น ฝนสาด
ทุกวัน
เราเต็มนี่ไม่ใช่ก้มมากเลย
ก็ถามไปแค่นั้นเหรอ
ถามมุ่นแล้ว
มุ่นเหรอ มีลมแล้วค่ะ
ลมลงไงครับ
ฝนตกแบบนี้แบบ พอมืดถึงก็คือมาเลย ตกเลย
ก็คำครับ
โอ้ยแม่
ข้าวนี้กับเมนูผัดเผ็ดหมูสามชั้น ตำเชียงโถปลาร้า ไข่เจียว ผักนอกก็มียอดเทียม ใบบัวบก ข้าวดังครกเลยครับ หรอยหลาวมื้อนี้ อย่าลืมนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ โกอุ๊นางเพ็ญด้วยนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ครับ